วัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ ที่แบ่งตามธาตุนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของชาวธาตุน้ำนะคะ ก็คือกรกฎพิจิกมีนนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบวงกว้างนะคะ ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะบุคคลนะคะ ดังนั้น จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือไม่ตรงกับใครนะคะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะคะ โอเคอะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ความรักของชาวธาตุน้ำที่เป็นคน ที่มีแฟนแล้วนะคะ มีแฟนแล้วหรือว่ามีคนคุยแล้วนะคะ บางทีอาจจะคุยกันหนักมากนะคะ คุยกันแล้วก็เหมือนปฏิบัติต่อกันเนี่ยเหมือนแฟนเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้สถานะนะคะ เราก็จะรวมอยู่ใน คนมีแฟนด้วยเนาะ นะคะ เพราะว่าคุณแบบมี relationship ซึ่งกันและกันนะ มีการ connect หรือพูดคุยหรือการมีการแบบ ปฏิบัติที่เหมือนแฟนอะแค่ว่ายังไม่ได้สถานะนะคะ โอเคอะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ในส่วนของครึ่งเดือนหลังนี้นะ ก็ตัวเราเป็นแปดดาบนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องอึดอัดใจนะคะ เรื่องบางอย่างเราอาจจะรู้สึกกินไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ หรือบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เราอาจจะคิดวนคิดซ้ำหรือเราอาจจะรู้สึกว่าเราหาทางออกไม่ได้ในปัญหา หรือในเรื่องราวที่เจอ หรือในสถานการณ์บางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ หรือรู้สึกอันตรายเนาะในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ แต่ว่าที่ผ่านมาเองนะคะ เรากับแฟนเราเนี่ย ก็ มีมีการที่เข้าอกเข้าใจกันอยู่เนาะ แต่ว่าตัวคุณก็ค่อนข้างใช้ความพยายามอย่างหนักเหมือนกันนะคะ ในการที่จะใช้ไหวพริบหรือใช้ในการ balance หรือทำยังไงก็ได้นะ ให้เขา แบบ ไม่รู้สึกอึดอัด แล้วก็ให้เขาแบบอยู่ใกล้คุณตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่า คือเข้าไปแบบเหมือน อาจจะควบคุมก็ได้เนาะอืม เพราะบางคนอาจจะมีเรื่องราวของการหึงหวงเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ แต่เหมือนว่าคุณใช้ความพยายามอย่างเต็มที่แหละนะ จนเขารู้สึกว่าเขาไม่ ไม่ไม่อึดอัดสักเท่าไหร่นะ ไม่อึดอัด หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่ากำลังกำลังโดนคุณคุณควบคุมนะคะ บางทีตัวเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้เนาะ บางคนนะ บางคนอาจจะดีลกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้ด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะ ดีลกับชาวราศีเมษลัคนาเมษได้ด้วย หรืออาจจะเป็นกลุ่มของชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม หรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็น กลุ่มของชาวธาตุไฟได้ด้วยนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ที่อาจจะเข้ามามีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับพวกคุณนะคะ แล้วทีนี้ในช่วง ครึ่งครึ่งเดือนหลังเนี่ย เป็นเหมือนจังหวะที่ พวกคุณอาจจะมีการวางแผนที่จะขยับขยายหรือเติบโตในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ มองซึ่งอนาคตที่จะเกิดขึ้นระหว่างเรากับเขามากขึ้นนะคะ บางอย่างมันทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจ บางอย่างเรามีความคิดเกิดขึ้น แต่เราไม่กล้าที่จะพูดหรือแสดงออกออกไปนะคะ เพราะว่าเราอาจจะเกรงใจ คนของเรานะคะ หรือบางทีในจังหวะนี้คุณอาจจะรอรอคอยเขาอยู่ก็ได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนไกลได้ด้วยเนาะในตัวของสามคทานะคะ นะอาจจะเป็นช่วงห่างไกลช่วงที่เรารอคอยการรอคอยการมาถึงของเขานะคะ หรือว่า ช่วงนี้เราอาจจะไปขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานได้ด้วยนะคะ อาจจะเอาจิตเอาใจไปสนใจเรื่องราวเหล่านั้นนะ หรือว่ามันมันอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบ เป็นห่วงแฟนเรา มากขึ้นด้วยเนาะอ่ะทีนี้นะคะ สิ่งที่มีเข้ามาเนี่ย ก็อาจจะอยู่ในโหมดของความจริงจังเนาะที่เกิดขึ้นนะคะ ความจริงจังหรือ อยากได้ซึ่งความชัดเจนที่เกิดขึ้นนะแต่มันมีสิบถ้วย ความรู้สึกที่ดีๆนะ สิบถ้วยความเป็นครอบครัวความสุขความแฮปปี้กันได้กลับมาอยู่ด้วยกันหรือ การทำความเข้าใจกันด้วยนะคะบางคนอาจจะมีข่าวดีอะไรหรือเปล่านะคะอย่างเช่นตกลงเป็นแฟนกันนะได้ด้วยหรือบางทีอาจจะมีลูกได้ด้วยเนาะสิบถ้วยหรือครอบครัวแฮปปี้กลับมารวมตัวกันนะคะใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารเป็นหลักหรือเราเองเนี่ยเป็นผู้ที่ควบคุมเกมได้ดีนะคะ เป็นผู้เชื่อมคำพูดของเราหรือการกระทำของเราเนี่ยสามารถที่จะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือได้ด้วยนะคะจัดการ manage ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ แล้วทีเนี้ยสำหรับบางคนนะต้องบอกว่าอันนี้แอบดูในส่วนของไพ่ออราเคิลนะเออบางคนนะคะอาจจะมีเรื่องราวของใครบางคนเนี่ยความรักเก่าๆแวะเวียนเข้ามาหรือเปล่าในไทม์ไลน์เหล่านี้บางคนมีแฟนอยู่แล้วหรือบางคนเนี่ยมีคนเราคุยกับใครคนหนึ่งอยู่แล้วนะแบบจริงจังเนาะแค่ยังไม่ได้สถานะนะสักพักไม่รู้มี มีเพื่อนเก่านะหรืออาจจะเป็นคนรักเก่าของเราเนี่ยแวะเวียนกลับเข้ามาทักทายได้ด้วยนะในสถานการณ์เหล่านี้นะคะ การกลับมาของใครบางคนหรือบางทีหมายถึงคนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาได้ด้วยนะคะในในจังหวะเหล่านี้นะคะอืม แล้วทีนี้นะคะ ในจุดเสียเนาะได้เป็น The Emperor นะคะบางคนอาจจะมีความรักต่างวัยนะที่เกิดขึ้นนะคะความ หรือบางทีอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยหรือคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีอำนาจ มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะนะเราอาจจะตกตกอยู่ภายใต้สถานการณ์เหล่านี้นะคะนะเขาเป็นคนควบคุมหัวใจคุณหมดเลยนะคะทำให้คุณรู้สึกคุณไม่กล้าที่จะออกความคิดเห็นหรือไม่กล้าที่จะมีปากเสียงใดๆอะไรกับเขาเหมือนคุณแบบยอมเขาไปซะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอันนี้ดูจากหน้าไพ่ตรงนี้เนาะ คนคนนี้อาจจะมีอิทธิพลกับคุณมากๆนะคะ แล้วทีเนี้ย ในตัวไพ่สรุปเนี่ยเป็นสี่คทานะคะ หลายๆอย่างเนี่ยสถานการณ์ของคนที่มีคู่ คนที่มีแฟนมีคนคุยเนี่ยจะแฮปปี้นะคะ นะการกลับมาพบเจอกันหรือบางทีการอบอุ่นใจการเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะบางทีในตัวตรงนี้อาจจะเป็นการกลับมาหรือการแวะเวียนกลับเข้ามาพูดคุยหรือเคลียร์อะไรกับเราก็ได้นะคะแม่หมอมองว่าสำหรับบางคนที่มีคนคุยที่เขาเป็นคนคุยกับคุณเนี่ยคุณอาจจะมีใครที่ กลับเข้ามาทักทายหรือหน้าใหม่เนี่ยที่แวะเวียนมาคุยกับคุณนะทำให้คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจในสถานการณ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่เป็นครอบครัว กันแล้วนะคะเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่า อาจจะมีเรื่องราวของการที่จะต้องเดินทางไปทำงานนะคะตรงนี้ มันอาจจะทำให้เราอาจจะรู้สึกอึดอัดอึดอัดใจหรือรู้สึกไม่สบายใจนะคะที่จะต้องห่างคู่ของเราหรือแฟนของเราไปนะโอเคอ่ะทีนี้ เดี๋ยวมาดูนิดหนึ่งนะคะว่า ตอนนี้ ตอนนี้ แฟนของคุณนะคะหรือคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขาคิดอะไรยังไงกับคุณนะคะความรู้สึกที่มีระหว่างคุณและเขานะคะซึ่งกันและกันเนาะอืมขอดูนิดหนึ่งว่าตอนนี้เขาคิดอะไรยังไงกับคุณ คุณก็เป็นครอบครัวเดียวกับเขาน่ะนะคะ เขาค่อยๆเหมือน พัฒนา นะเขาอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยสนใจเราเนาะเขาอาจจะแบบมั่นใจในตัวเองสูงนะคะแล้วเขาอาจจะไม่ค่อย เป็นคนที่จะรับฟังความคิดเห็นเราสักเท่าไหร่นะคะเขาไปโฟกัสแล้วก็มุ่งเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินอะไรประมาณนี้มากกว่าเนาะอืมแล้วก็สองเหรียญนะอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เขาอาจจะทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ด้วยนะคะแล้วก็ เขาพยายามที่จะประคับประคองความรู้สึกความรักหรือชีวิตรักระหว่างคุณกับเขาด้วยนะคะมันอาจจะมีเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องเก้าดาบช่วงนี้เหมือนเขามีความเครียดหรือกังวลใจอะไรบางอย่างนะหรือเขาอาจจะมีประเด็นอะไรหรือเปล่าที่มีกับคุณนะคะอืม ขอความเขาเกิดอะไรขึ้นเนาะช่วงเนี้ยช่วงนี้เขาเป็นอะไรเขามีประเด็นอะไรกับคุณขอดูนิดนึง ก็มีทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งนิดหน่อยนะคะหลักๆก็ไม่ได้มีอะไรนะก็ยังหวงหึงหวงนะคะ นะก็ก็รักเนาะสองถ้วยนะคะแล้วก็มันเป็น จังหวะของการเรียนรู้ไทม์ไลน์ระหว่างคุณกับเขานะคะมันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ยังคงต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะบางอย่างอาจจะทะเลาะเบาะแว้งหรือไทม์ไลน์อะไรบางอย่างมันอาจจะดูยุ่งยากนิดนึงนะคะเวลาไม่ตรงกันหรืองานยุ่งอย่างนี้นะคะก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรน่ากังวลใจเนาะอืม อ่าทีนี้มาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ เพราะว่าสถานการณ์มันจะปรับเปลี่ยนเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครึ่งเดือนหลัง ในไพ่ Oracle คนที่มีมีแฟนนะคะ มีคนคุยนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ All is connect นะคะ All is connected นะอืมทุกอย่างนะมันเชื่อมต่อซึ่งกันและกันหมดเลยนะคะ แล้วก็เห็นไหมมีใบไม้นะคะที่ มันอาจจะเก่าแล้วอ่ะ มันแห้งเหี่ยวหมดแล้วนะคะ อันนี้ผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ตรงต้นไม้นะ ใบไม้เนี่ย มันแห้งเหี่ยวไปแล้ว มันก็จะปลิวจากไปนะคะ แต่เธอก็ไม่ให้มันปลิวจากไปนะคะ เธอก็ยังแบบเอาเชือกเอาอะไรมามาผูกใบไม้ไว้นะคะ ไม่ให้ปลิว ออกไปประมาณนี้นะคะ อาจจะหมายถึงการที่ยังเก็บทุกสิ่งทุกอย่าง การที่ไม่อยากให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง การที่อยากให้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ การที่ไม่ปล่อยวางในเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาหรือเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างประมาณนี้นะคะ มันก็รังแต่จะสร้างความเจ็บปวดให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นเนาะนะ <laughs> แม่หมอก็จะเนาะค่ะนะฟังนุกสิจินดาเยอะนะคะเออ ก็ประมาณนี้นะคะ ซึ่งใบนี้เขาก็บอกว่าปล่อยไปเหอะไม่เป็นไรอะไรที่มันแย่หรืออะไรที่มันทำให้เราเสียความรู้สึกหรือบางบางเรื่องบางหลักบางเรื่องบางอย่างนะคะ เราก็ต้องปล่อยมันไปนะคะนะเดี๋ยว คุณจะเติบโตมากยิ่งขึ้นนะบางบางเรื่องเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนาะแล้วเราจะเติบโตมากยิ่งขึ้น บางทีเราจะได้เจออะไรที่ดีมากกว่านั้นนะคะ รวมไปถึงสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ เหมือนปล่อยวางได้ก็ปล่อยไปนะคะ แล้วก็ บางสิ่งเนี่ยเรื่องราวของหัวใจบทพิสูจน์ต่อไป หรืออาจจะมีบทเรื่องราวดีๆ ที่มีเข้ามานะคะ บางอย่างปล่อยไปแล้วบางที เหมือน น้ำ น้ำที่มันขุ่นปล่อยออกไปแล้วเติมน้ำใสเข้ามาอะไรประมาณนี้นะคะนะก็จะมีอาจจะมีเรื่องราวที่ดีๆที่เข้ามาแทนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้จะบอกว่า อย่างน้อยคุณก็จะไม่ได้เสียความเป็นตัวตนของคุณนะคะ นะตรงนี้นะ โอเค คือเหมือนรักษาความเป็นตัวตนของตัวเองไว้นะคะ ต่อมานะคะใบนี้นะคะ reconciliation นะคะ someone from your past is returning to your life นะคะ บางทีเนี่ยอาจจะมีคนเก่าๆแวะเวียนกลับเข้ามาได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงคนนี้ที่เราดีลนะ อาจจะมีบุญกรรมสัมพันธ์กันก็ได้เนาะที่ที่ตามกันมานะคะ ที่ยังเป็น เป็นเหมือนเรื่องราวอะไรที่มันเป็นเหมือนเดิมๆก็ได้นะที่ที่กลับเข้ามานะคะ หรือเป็นเรื่องราวของบทพิสูจน์เดิมๆที่ให้เรากลับมาแก้ไข ในชาติภพปัจจุบันนี้ก็เป็นไปได้เนาะอืม ทีนี้มาที่โหมดคนโสดนะคะ คนโสด ทั้งที่โสดสนิทแล้วก็มีคนที่แอบชอบอยู่ในใจนะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ คนโสดก็ แปดดาบนะคะ มีความกังวลอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ในใจ ความกล้ากล้ากลัวกลัว กลัวไปซะทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็บางคนเนี่ยตกหล่ม ตกหล่ม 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 ยังหาทางออกไม่ได้นะคะ แล้วก็ยังคิดวนซ้ำ บางคนแอบชอบใคร บางคนก็ยังวนซ้ำอยู่กับเรื่องราวเหล่านั้น รวมไปถึงคนที่เข้ามาเราก็กลัวนะคะ เราไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใครเลย เรากลัวไปหมดเลยนะคะ ในแปดดาบนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง บางทีเราอาจจะยังเก็บขังตัวเองไว้อยู่ในห้องห้องหนึ่งนะคะ หรือใน ที่ไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่าคือเราเรากังวลน่ะ เรากลัวไปหมดนะคะ เราไม่กล้าเปิดใจให้ใครเนาะ อ่า แต่ว่าที่ผ่านมานะคะ เหมือนบางคนอาจจะมี เรื่องราวงานยุ่งๆเนาะที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้มีเวลาว่างที่จะให้ให้ ให้เวลากับเรื่องหัวใจนะคะ หรือบางทีการคัดสรรคือเราค่อนข้างที่จะเป็นคนเลือกเยอะ การกรองคนค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะ ใครที่จะก้าวเข้ามาเนาะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำเองนะคะ ก็อาจจะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ หรืออะไรก็ตามเนี่ยทำให้เราก็ต้องแบบรู้จักที่จะเลือกคนที่จะเข้ามาได้ด้วยเนาะ บางคนอาจจะมีเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีเมษได้ด้วย ชาวต่างชาติได้ด้วย ความรักต่างวัยได้ด้วย คนที่อายุมากกว่าได้ด้วย ชาวธาตุลมได้ด้วย เมถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับพวกคุณนะ ใน ครึ่งเดือนหลังนี้ หรือเขาเกี่ยวข้องมาอยู่แล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยที่ผ่านมาคนโสดอาจจะได้เจอใครถูกใจ หรือบางทีเขาเรียกว่าบรรยากาศของการไปถูกใจหรือไปปิ๊งก็ได้นะ ปิ๊งกันแต่ก็ไม่ได้เป็นแฟนกันเอาแบบว่าหัวใจมันเชื่อมต่อกันน่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราอาจจะชอบเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เกิดขึ้นเนาะ มันทำให้คุณแบบว่า บางอย่างคุณอาจจะไปเจอละ เจอใครแล้วทำให้เรารู้สึกว่า เราจะทำยังไงดีนะคะ เรา เหมือน อืม อยาก บางทีก็อาจจะเป็นฟีลแบบอยากมีแฟนได้ด้วยนะคะ แล้วก็บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าไปชอบเขาแอบชอบเขาแล้วก็ยังไม่กล้าเปิดเผยใจนะคะ หรือบางคนมีคนที่แอบชอบอยู่แล้วเนี่ยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ในโหมดของการหึงหวงได้ด้วยนะคะ เราอยากครอบครองเขานะคะ ชอบเขานะคะ พื้นที่ตรงนี้เราเก็บไว้ให้เขาคนนั้นคนเดียวนะคะ การ ในครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาจจะมีการเดินทางออกนอกพื้นที่นะ อาจจะได้เข้าสังคมหรือไปเจอใครได้ด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องงานเรื่องการที่จะต้องไปเจอหรือไปพบหรือไปทำงานนะคะนะก็จะทำให้เราพบเจอคนมากขึ้น มีคนเข้ามานะเฮ้ย King of Swords อาจจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณได้ด้วยนะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับด้านกฎหมายก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ หรือว่ากลุ่มของวิศวกรได้ด้วยเนาะหรืออาจจะหลายอย่างนะอาจจะเป็นผู้จัดการก็ได้นะ หรือเป็นคนที่ทำงานแก้ไขปัญหา เป็นคนทำงานเก่งๆเนาะซีเรียสประมาณนี้ที่ที่จะเข้ามา ตื่นเต้นจังเลย <laughs> แม่หมอตื่นเต้นจังเลยนะแม่หมอก็ธาตุน้ำนะคะ ทีนี้สิบถ้วยนะคะ มีโอกาสที่จะไป งานเลี้ยงก็ได้นะ งานเลี้ยงหรือว่าพบเจอเพื่อนฝูงก็ได้ หรือครอบครัวหรืออะไรก็ตามเนี่ยสิบถ้วยนะที่บ่งบอกถึงการความสบายใจที่เกิดขึ้นการพบเจออะไรที่แบบมันอบอุ่นใจนะ รวมไปถึงการพบเจอใครที่ถูกใจได้ด้วยนะคะสิบถ้วยนะคะ อ่านตามหน้าไพ่เนาะบางทีอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ก็ขอให้ลอง อันไหนมีมีมีประโยชน์หรืออะไรประมาณนี้ก็เก็บเก็บไว้ อันไหนที่แบบดูแล้วแบบไม่ดีต่อใจเนี่ยทิ้งทิ้งไปนะคะนะก็มีโอกาสที่ ที่จะได้ไปเจอเหมือนบรรยากาศที่มัน อบอุ่นใจ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงก็ได้สังคมใหญ่อะไรประมาณนี้นะ คนเยอะๆนะคะ อาจจะมีคนเข้ามา <laughs> นะต้องต้องบอกอย่างนี้นะคะ ดังนั้นมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะแบบว่ากังวลหรือซีเรียสหรือบางทีคุณอาจจะมีเรื่องซีเรียสที่อยู่ในใจนะคะ เอ่ออยู่ในใจอยู่แล้วทำให้เรารู้สึกกังวลกลัวไปหมดเลย บางคนอาจจะมีสอบหรือเปล่า หรือว่าอาจจะกลัวเรื่องการไปประชุม หรือมีเรื่องเครียดอยู่แล้วนะคะ อาจจะทำให้เรา กลายเป็นคนที่ปิด ปิดตานะคะ ไม่มองใครนะคะ แล้วเราก็อาจจะยังวนอยู่ในปัญหาเหล่านั้นนะคะ อย่างแม่หมอก็อาจจะกังวลเรื่องข้อสอบอะไรประมาณนี้นะคะแบบ เครียดนะคะนะก็ก็เป็นไปได้นะสถานการณ์เหล่านั้นทีนี้มีคนเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเราจะพลาดไงนะ อืม มาต่อ ช่วงจังหวะเนี่ยครึ่งเดือนหลังนะ The Magician เกิดขึ้นเราก็จะมีการ Connect นะ ติดต่อพูดคุย หรือใช้ช่องทางออนไลน์นะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งนะคะ ได้ ได้แบบว่าเป็นคนที่ พูดคุยหรือติดต่อคนเยอะนะเราค่อนข้างโดดเด่นมีคนมาน่ะ <laughs> เราอาจจะพบเจอเขาจากการทำงานหรือการเรียนได้ด้วยนะคะนะไทม์ไลน์เหล่านี้นะคะ อัศวินคทาเขามุ่งมาหาคุณเลยนะเนี่ย เขาน่าจะมาจีบคุณนะคนโสดมีคนเข้ามานะคะ อย่าปล่อยให้รอดนะคนโสดนะ <laughs> นะมีคนเข้ามานะคะ ตอนนี้ เราบางคนเนี่ยดีลกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือเปล่าหรือคนที่อายุมากได้ด้วยเนาะอายุแตกต่างกันเยอะหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีๆนะคะ เป็นผู้ใหญ่ เอ่อเป็นคนมี มียศมีตำแหน่งนะคะ หรือมีกิจการส่วนตัวนะคะ ได้ด้วยเนาะ ที่มีเข้ามานะคะ ที่อยู่ภายใต้พลังงานในจิตใจเราสินะคะ อาจจะอยู่ในใจของเรา เราอาจจะชอบคนนี้อยู่ ซึ่งเป็นพลังงานใหญ่ของเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งในตัว The Emperor เนี่ย บางทีเราอาจจะเลือกเยอะด้วยนะคะนะเราเราอาจจะมั่นใจ ความมั่นใจเรามีไหม หรือมัน drop ลงไปนะ ดูสิ แม่หมอว่ามีพลังงานของคนที่อายุมากเข้ามาในสายของชาวธาตุน้ำด้วยนะ รวมไปถึงคนที่อายุใกล้ใกล้เคียงกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเขาอาจจะเป็นติ่งพลังงานที่คุณอาจจะหมายมั่นปั้นมือ คุณอาจจะชอบเขาอยู่นะคนนี้นะคะ ซึ่งคุณอาจจะยังสะบัดเขาไม่หลุดไปจากจิตใจนะคะ สี่คทามันจะมีความสุขเกิดขึ้น การพบเจอ ใครบางคน นะ ตรงนี้ แม่หมอว่าคุณน่าจะได้เจอใครนะคะ ในครึ่งเดือนหลังนะ คนโสดนะคะ มีแนวโน้มค่อนข้างที่จะมากนะคะ สำหรับคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจเนี่ย อาจจะอยู่ในโหมดของการที่เราอยากจะครอบครองเขานะคะ เราก็อาจจะมีการหึงหวงเกิดขึ้นด้วยที่ที่เกิดขึ้นเนาะสำหรับเรานะคะ เราอาจจะยังไม่กล้าที่จะ กระตกกระตากยังไม่กล้าเปิดใจกับเขาด้วยนะคะ แต่เราก็แอบหึงคนนั้น อยู่เหมือนกันนะคะ เราอาจจะยังปล่อยวางเขายังไม่ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาเปิดไพ่เพิ่มให้นะสำหรับคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ ขอดูนิดนึงนะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ครึ่งเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ Page of Pentacles Queen of Pentacles นะคะ Page of Wands นะคะ แล้วก็ Seven of Wands นะคะแม่หมอก็จะเจ็ดคทานะ มันอาจจะดูนิ่งๆหน่อยเนาะอืมเพราะว่าอาจจะคนคนนั้นอาจจะ ทำงานหาเงินอะไรของเขาอยู่หรือเปล่านะคะ สนใจธุรกิจส่วนเราเองเราก็มีงานหรือเราอาจจะมีเรื่องการเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นด้วยเนาะเราอาจจะไปสนใจเรานั้น เรากับเขานะสามารถที่จะยังสามารถที่จะพูดคุยเป็นเพื่อนกันได้นะคะ จริงๆไม่ได้ล้างลาไปไหนนะแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยจะอยู่ในโหมดของความพยายามนะคะ รวมไปถึงชาวธาตุน้ำงานจะยุ่งด้วยนะแม่หมอมองนะอืมทีนี้ขอดูนิดหนึ่งนะคะว่าตอนนี้คนที่ชาวธาตุน้ำแอบชอบอยู่นะ คนที่ชาวธาตุน้ำแอบชอบอยู่นะคะ เขารู้สึกกับชาวธาตุน้ำอย่างไรบ้างนะคะ ขอเป็นความรู้สึกเขาทั้งหมดนะคะ อืม เขาอยากพูดคุยกับคุณนะ สองคทานะคะ บางทีเขาแอบมาส่องแอบมามองนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกแบบ ไม่แน่ใจในตัวคุณนะคะ นะ แต่เขาก็ยังประคับประคองคุณไว้ แต่เขาเขาแย่ตอนเนี้ย เขารู้สึกแย่ เขารู้สึกอกหัก เขารู้สึกเฮิร์ตกับคุณ ไม่รู้คุณไปทำอะไรเขาอะ สิบดาบนะที่เกิดขึ้น อืม โอเค อะ มาดูกันต่อ มาดูกันต่อนะคะ อ่ะ ในส่วนของไพ่ออราเคิลคนโสดนะคะ เดี๋ยวเราต้องจบกันแล้วนะ <laughs> มาคนโสดนะคะ Can you feel ไม่ใช่ Can you hear me นะคะ คุณได้ยินฉันไหม นะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของการ เหงาก็ได้นะคะ ความความรู้สึกของเราเนี่ย มีใครได้ยินฉันไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีอาจจะเป็นแบบขอความช่วยเหลือนะคะนะ ความเหงาที่มันเกิดขึ้นนะสำหรับใครบางคนอาจจะรู้สึกเหงา แล้วก็ว้าเหว่ มากนะคะ ต้องการมีความรักได้ด้วย หรืออยากให้ใครบางคนได้ยินเสียงของคุณนะ ที่คุณพูดออกไปนะ ที่คุณฝากกับนกกระจิบนกกระจาบนะ ไปบอกใครนะคะ หรือบางทีอาจจะฝากบอกกับสายลมนะคะ ไปบอกกับใครบางคนรวมไปถึงบางคนอาจจะ พูด พูดแบบเหมือนฝากข้อความนะ ฝากให้ไปถึง soulmate ของพวกคุณหรือ twin flame ของพวกคุณนะคะ แบบว่าให้เขาแสดงตัวออกมาเร็วๆนะคะ ฉันเหงาจะแย่อยู่แล้ว ฉันต้องการพบเจอเธอเร็วๆนะคะ เมื่อไหร่เธอจะ มาเจอฉันสักทีนะคะ ฉัน ไม่ไหวแล้ว ฉัน lonely มากเลยอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับใครบางคนเนี่ย อาจจะยังมีโหมดประมาณนี้อยู่นะคะเนี่ยแปดดาบเห็นไหมนะคะ ก็ก็เป็นไปได้แบบความรู้สึกที่อยู่ในใจเราลึกๆประมาณนี้นะคะ ทีนี้ ใบนี้นะคะ financial and career นะคะ กลับเข้าสู่โหมดของโลกแห่งความเป็นจริงนะคะนะบางคนอาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของ การเงินแล้วก็การงานอยู่นะคะ อาชีพการงานประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะเอาจิตเอาใจ ครึ่งเดือนหลังเนี้ย เอาจิตเอาใจไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินหาทองหรือการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองที่เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงถ้าเกิดคุณมีใครที่แอบชอบอยู่เขาก็อาจจะไปแก้ไขเรื่องราวปัญหาเหล่านั้นของเขาอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ โอเค ขอบคุณชาวธาตุน้ำมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังในเรื่องราวของความรักไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ